นั่งลงนั่งลงถอย ถอยดิถอย ถอยอ่ะถอยอ่ะ นั่งลงลูกนั่งลง อาบน้ำหน่อยเช้าเช้านี่อาบน้ำหน่อยลูก เออนะครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับชาวจีนนะครับ สองท่านนะครับมาอาบน้ำให้กูพิงนะครับระวังระวังขาด้วยเรา <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่น้องก็รู้นะฮะว่าจะโดนขานักท่องเที่ยวนะฮะครับผม วันนี้ซนหน่อยนะครับวันนี้ซนหน่อย <laughs> อาบแชมพูเรียบร้อยแล้วนะครับผมป้อนอะไรก็เรียบร้อยป้อนกล้วยป้อนอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายรูปเรียบร้อย ก็อาบน้ำกับช้างนะครับผม
好了好了，
นี่
他他玩嗨了，真的是。
ฉีดเลยฉีดเลย
啊，送一下送一下。
<laughs> ความสนนะความสนของผู้พิงนะ ถอยถอยลูกถอยวิ่งถอย
好了好了好了，
นั่นแหละกะพอแล้วเหรอ
好了。
เอาอีกไหม เอา
他是什么？
要够了吗？
够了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 
<laughs> พอแล้ว
够了，好了好了好了。
<laughs> นี่นะผู้พิงก๊อกก๊อกบนก๊อกบนเฮ้ย
ขอบคุณก่อนเลย
มันครับก่อน thank you ก่อน thank you เซ่ๆก่อน thank you thank you ก่อนครับก่อน ครับ ขี้ เขาอึอยู่
他拉粑粑了。
啊，他拉爸爸。
เอาเพี้ยเพี้ยเพี้ยเกาเพี้ยมา ก๊อก
经过了充分的
เอาน้ำให้เราเอาก๊อกดิก๊อกบน เอา
哦哦，又要喷水了！
บนเป่าบนเป่าเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่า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 เพี้ยเพี้ยเพี้ย เป่า ก๊อกดิก๊อก ก๊อกดิก๊อกก๊อกมา
哎，他他玩，他还说。
บนเป่าเพี้ยเพี้ยเพี้ย ก๊อกดิ ก๊อกก๊อก น้ำสะอาดนะครับ
ขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณก่อนเร็ว
เอา